สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูกล้วยทอดค่ะ เมนูที่จะไปซื้อก็หายากซะเหลือเกิน หรือจะให้ออกไปซื้อไกลๆก็คงไม่ไหว เอาเป็นว่าทำทานเองง่ายกว่าเยอะ กล้วยทอดกรอบนอกนุ่มในหอมหวานมันครบรสมาก ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกหั่นกล้วยออกจากเครือก่อน จากนั้นนำมาปอกเปลือกให้หมด ปอกเปลือกให้หมดดีเมื่อหมดแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆตามเจเลยค่ะ เวลาทอดจะได้กรอบๆหรือใครชอบให้หนากว่านี้ก็ได้นะ หั่นให้ครบทุกลูกดีเลย แล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปใส่น้ำตาลทรายตามด้วยแป้งข้าวโพด แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า เกลือ น้ำปูนใส น้ำเย็นจัด เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าได้เลยนะคะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดของเราให้เข้ากันดี เอาให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันได้เลย คนจนเข้ากันดีแล้วใส่ตามไปด้วยมะพร้าวขูดค่ะ งาขาว และคลุกเคล้าต่ออีกครั้งจนเข้ากันดี คลุกเคล้าให้เข้ากันและนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะ เทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อน นำกล้วยที่หั่นไว้ลงไปชุบกับแป้งได้เลย ชุบให้ทั่วแล้วทอดได้เลยนะคะ ใส่ลงไปทอดให้หมดทุกชิ้น ทอดไปเรื่อยๆจนสุกสีเหลืองน่าทานมาก เมื่อสุกแล้วตักขึ้นมาพักไว้ก่อนให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย กลิ่นหอมจริงไม่จกตานะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกล้วยทอด เมนูที่ไม่ต้องไปซื้อไกลออกไปไหนให้ยุ่งยากทำทานเองซะเลย อร่อยตามใจตามต้องการแน่นอนเมนูนี้แหละค่ะทำเป็นของทานเล่นที่บ้านทั้งครอบครัวก็ต้องชอบกันเลยล่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ